สวัสดีจ้าทุกคนพามาดูหอย หอยลอยน้ำเต็มเลยเห็นไหมเห็นไหม โอ้ นั่นน่ะดำๆมันมีแต่หอยเนี่ยน่ะนะ มีแต่หอยมีแต่หอย เดี๋ยวให้พ่อบ้านลง เพราะว่าตรงนี้ลึก พ่อบ้านไปตรงนู้นเด้อตรงนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน นู่นเลาะไป นี่เดนี่เดทำไมไม่เอาอันนี้
โอ้มันเยอะเกินเลือกเอา
เลาะไปเลาะไป อู้ทุกคนหลายแท้ๆน่าจะเป็นหอยเชอรี่เนาะไม่ใช่หอยนาดอก พอดีตรงนี้น้ำไหลลง ลงร่องน้ำเนาะ โหเยอะมากเลยทุกคนเลย เดี๋ยวเอาไปต้มแล้วแกะ ส้มตำจ้าส้มตำ
เลือกเอาเลือกเอา
พูดพอบานลอยไปนู่นเหรอปยาไม่กล้าลงหรอกน้ำลึก
เลือก
ก็จะหมุนกล้องเร็วสักหน่อยเด้อ
เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่
<laughs> เพราะว่า ไม่ใช่ แดดร้อนทุกคนจ้า เอา ปิดอีก อืมแดดมันร้อนแค่นี้โทรศัพท์มันก็จะไม่ไหวเด้เนาะ อยากให้เห็นยังไงหอย พี่นะเป็นคู่เป้มเป้มเลย ว่าแต่โทรศัพท์เราเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนแค่นั้นแหละ แดดกระบดมั่งก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อู้หอยทุกคนเลย มาทุกทีก็ไม่เคยมาสังเกตสักทีดกดกดกเอาหอยดกบัดทีนี้ <laughs> ตื่นเต้นบ่แม่นหอยหลายได้หอยดก โอ้ยเนาะไปไปมามาหอยดกวะนะ อู้ เห็นไหมทุกคน หลายหลายพูนะเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่เลย โอ้โห สุดยอดอันนี้เขาเรียกหอยเชอรี่นะจะเป็นหอยเชอรี่แหละหอยเชอรี่ก็กินจ้าตอนนี้ไม่เลือกแล้วจ้า
ไม่ใช่เลือก
เนาะ
ไม่ใช่หอยเชอรี่
อ่ะพ่อบ้านบอกไม่ใช่หอยเชอรี่
เมื่อกี้ได้ยินว่าหอยดก
หอยดก <laughs> เออใช่ไม่ใช่หอยเชอรี่หอยดกหอยดก <laughs> หลายหลายจริงๆทุกคนอยากให้มาเห็นอู้ นู่นพ่อบ้านลอยไปนู่นล่ะ
โอ้ลึกแก
จับเก็บแป๊บเดียวเกือบได้เต็มถุงละ
เลือกนะเนี่ยเลือกเลือก
เลือกเอามาให้หมดเลยไม่ต้องเลือก
คุณน่ะเกาะคุณ
เออมัน มีเนื้ออยู่มองไม่เห็น เพราะว่า กลัวโทรศัพท์ฮ้อน
โอ้ย มันต้องตอนเย็นเนาะ
มันต้องตอนเย็นไม่ได้หรอกตอนเย็นก็ไม่ได้หรอกมันไม่ขึ้น
โอ้นั่นน่ะมัน มันกอดกันอยู่น่ะ
หอยเขาขึ้นเป็นเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้าใช่ไหม <laughs> โอ้ยหมวกกระบังพ่อหมวก
ย่างอ้อมมาเอาอันนี้ไปเบิ้งที่
ก็จิบุบวับบุบวับมังเด้อทุกคนแป๊บหนึ่งเด้อ
มันกอดกันอยู่น่ะ ดูมัน
ไปดูต่อดูต่อ ป๊าดดูพ่อบ้านเก็บวางไว้
มันกอดกัน
ให้ดูว่ามันกอดกันเขากอดกันแน่แล้วหอยกอดกันพูนะป๊าดทุกคนมาเด้อใครอยากได้มาเก็บนับกันเด้อพูนะลอยอุ้งลุอุ้งโลงไม่ใช่ว่ามดได้ยังไม่มดจ้าพ่อบ้านมาทางนี้อีกแล้ว มาทางนี้อีกแล้วอันนี้เอาไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวให้เขา ย้อนกลับมา ตาไปเอาตรงนู้นก็ได้ตรงมุมก็ได้นู่นนู่นไปตรงนู่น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 ลอยไปเรื่อยๆคุณเด้ผู้กำกับอยู่ข้างบนเอาเด้อพ่อบ้านก็สนุกใหญ่เลยเพราะว่าอะไรเย็นเด้ คนถ่ายนี่ที่ร้อนบัดเวลาเขาให้อยู่ตากแดดก็ว่าร้อนไม่กล้าลงน้ำ <laughs> ว่าทีนี้ก็จะว่าเขาเย็นอีกพูนะ ชูดูชูดูโอ้โหมีแต่หอยแต่หอย ป๊าดคือหลายแท้ตรงนี้เฮาคือบ่เคยเห็น พุ่นพุ่นพุ่นตาไปทางนู้นนู่นนู่นนั่นนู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 ่นน่ะบัดเขาให้นั่งถ่าย <laughs> นุ่นนุ่นอย่างเดียว <laughs> เอาหลายเนาะ พูนน่ะเลาะไปเลาะไปเลาะไปก่อน โอ้หลายแท้ๆ โอ้โห สุดยอดได้กับข้าวเลยทุกคนเลย พุ่นไอที่ เห็นดำๆนะมีแต่หอยด้วยนะ เห็นไหมทุกคนเอาโทรศัพท์ก็ออกแดดกะทิ ไปอีกแหละ โอ้เนาะ หลายหลายหลายอ่ะให้พ่อบ้านลอยไปเก็บลอยไปถึงนู่นเลยแม่ตา ตรงบนเขาใส่อ่ะ ท่อน้ำไหลนะ <laughs> ไม่ใช่ท่อเขาใส่อะไรนะเขาดักปลานะปลาขึ้นจากบ่อนะ เขาเขาดักรอบเออเขาดักรอบท่อน้ำไหลวะนะ <laughs> พูดก็บ่ถึก เขาดักรอบอืมคือน้ำมันไหลลงบ่อใช่ไหมปลาก็จะทวนขึ้นมาไง อืมฝนตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์เนาะ เขาก็เลยปล่อยน้ำไหลก็ลงบ่อก็ ต้องดักรอบไม่งั้นปลาขึ้นมาหมด พูดแหละเดี๋ยวให้พ่อบ้านลอยไปนู่นเลยตามร่องน้ำไปเลย หลายแท้ๆหอยนะได้หอยแล้วเดี๋ยวจะไปตำส้ม เก็บบังหุ่งอยู่บ้านตำส้มจ้านี่คือกับข้าวอีกอย่างหนึ่งเนาะ ดีถ้าให้ดีให้ได้ปูด้วยแม่ แกงใส่บวบบวบเราก็มีมีทุกอย่าง <laughs> ไม่ต้องซื้อ โอ้โหเอาโชว์ดิ โชว์โชว์ป๊าดผุนเต็มถุงจ้า โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะเดี๋ยว คลิปหน้าจะพาไปจับปู ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าเจอกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบาย